นี่คือข้อสอบจริงจำนวน หกสิบเจ็ด ข้อ จากสนามสอบนนทบุรีสมุทรปราการนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่จะไปสอบตำแหน่งรองปลัดผอ.กองแล้วก็หัวหน้าฝ่ายนะครับ คลิปนี้เกิดจากการที่พวกพี่ๆเขาไปสอบณสนามสอบในวันนั้น แล้วหลายๆคนไปสอบก็ไปจำจำแนวข้อสอบออกมา แล้วก็เอามาแบ่งปันกันในกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Facebook แล้วก็มีการเฉลยร่วมกันนะครับ เป็นแนวทางเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะไปสอบสนามท้องถิ่นในตำแหน่งรองปลัดผอ.กองและก็หัวหน้าฝ่าย ย้ำนะครับว่านี่คือข้อสอบจริงของปี หกเจ็ด ที่เปิดสอบเรื่อยๆในจังหวัดต่างๆนะครับ เหมาะสำหรับพวกพี่ๆที่จะไปสอบสายอำนวยการหรือว่าสายบริหารครับ ผมชื่อโย่งนะ เป็นนิติกรระดับชำนาญการทำงานอยู่ในอบต.ครับ ข้อที่หนึ่ง เศรษฐกิจพอเพียงครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อตอบ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหนึ่งเจ็ด ครับ ข้อสอง เศรษฐกิจพอเพียงอย่างชัดเจนเกิดขึ้นเมื่อตอบ สี่ ธันวาคม สองห้าสี่ศูนย์ ครับ ข้อที่สาม ดับเบิลยู ที โอ ย่อมาจากคำว่าอะไร ตอบองค์การการค้าโลกครับ ข้อที่สี่ ก น ง ย่อมาจากอะไร ตอบคณะกรรมการนโยบายการเงินครับ ห้า ท ป ท ย่อมาจากอะไร ตอบธนาคารแห่งประเทศไทยครับ ข้อที่หก ระเบียบแผนพัฒนาท้องถิ่นแก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดประกาศณวันใด ตอบ สาม ตุลาหกหนึ่งครับ ข้อที่เจ็ด การติดตามประเมินผลแผนต้องรายงานเดือนใด ตอบธันวาคมของทุกๆปีครับ ข้อที่แปด ใครแต่งตั้งประธานกรรมการติดตาม ตอบผู้บริหารท้องถิ่นครับ ข้อที่เก้า ปลูกผักไว้กินเองตรงกับหลักปรัชญาแบบใด ตอบพอประมาณครับ ข้อที่สิบ กรมตำรวจเปลี่ยนเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติปีใด ตอบ สองห้าสี่หนึ่ง ครับ ข้อสิบเอ็ด ฉลากเขียวเกี่ยวข้องกับสถาบันใด ตอบสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยครับ ข้อสิบสอง ชายแดนไทยพม่ามีความยาวเท่าใด ตอบ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรครับ ข้อสิบสาม การติดตามประเมินผลแผนอยู่ในหมวดใด ตอบหมวดหกครับ ข้อสิบสี่ ข้อใดไม่เก็บข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์ มันก็จะมีตัวเลือกได้หลายข้อนะครับ คำตอบก็คือแรมครับ ข้อสิบห้า รู้รักสามัคคีมีความสุข ข้อนี้ผมไม่รู้นะครับว่าแนวข้อสอบจริงๆมันประมาณไหน แต่พี่ๆในกลุ่มเขาแบ่งกันประมาณนี้ครับ ดังนั้นใครที่ไปสอบก็ลองหาคำตอบดูนะครับ ผมไม่สามารถหาคำตอบได้นะ เพราะว่าพวกพี่ๆเขาจำเนื้อหาข้อสอบได้แค่ประมาณนี้นะครับ ว่ารู้รักสามัคคีมีความสุข อ่ะ พี่ๆลองไปหาคำตอบกันดูนะครับ ข้อสิบหก โดนัลด์ทรัมป์นะครับ สังกัดพรรคอะไร ตอบ รีพับลิกันครับ ข้อ สิบเจ็ด นายกประเทศอิสราเอลชื่ออะไร ตอบเบนจามินเนทันยาฮูครับ ข้อ สิบแปด ยุทธศาสตร์กรมมีกี่ยุทธศาสตร์ ตอบมี ห้า ยุทธศาสตร์ครับ ข้อ สิบเก้า สำนักนายกมีฐานะเป็นอะไร ตอบมีฐานะเป็นกระทรวงนะครับ ตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับตัวนี้ ข้อ ยี่สิบ สินทรัพย์ใดที่ทุจริตง่ายที่สุด ตอบเงินสดนะครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี คือข้อใด ตอบด้านความมั่นคงครับ ข้อ ยี่สิบสอง หลักการทำงานของในหลวงคือข้อใด ตอบภูมิสังคมครับ ข้อที่ ยี่สิบสาม กรณีมีรองนายกรัฐมนตรีหลายคนให้ใครเป็นคนทำหน้าที่นายก ซึ่งในกลุ่มนะครับ พวกพี่ๆเขามีแต่โจทย์ ผมก็เลยไปหาคำตอบมาให้นะครับ โดยเทียบเคียงกับพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี สองห้าสามสี่ มันจะอยู่ในมาตรา สี่สิบเอ็ด ครับ ตัวบทเขาบอกไว้ว่าในกรณีที่นายกรัฐมนตรีไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ ให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้ามีรองนายกรัฐมนตรีหลายคนก็ให้ครม.เนี่ยมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้าไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรองนายกเลย หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ แบบนี้เขาให้ครม.มอบหมายให้รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทน พูดง่ายๆนะครับ ถ้ามีรองนายกหลายคนก็ให้ครม.เนี่ยมอบให้รองคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้ารองไม่มีหรืออยู่แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ก็ให้ครม.เนี่ยมอบให้รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทนนายกนั่นเองครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ บริกส์มีประเทศอะไรบ้าง ตอบมีบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และก็แอฟริกาใต้ครับ ข้อ ยี่สิบห้า การเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดให้ทำเป็นตอบพระราชบัญญัติครับ ข้อที่ ยี่สิบหก เศรษฐกิจพอเพียงเปรียบเสมือนตอบเสาเข็มครับ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด climate change หมายถึงอะไรตอบการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศครับ ข้อที่ ยี่สิบแปด ให้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติหมายถึงข้อใดตอบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ ข้อ ยี่สิบเก้า คนที่บรรจุได้ที่หนึ่งใช้หลักการใดตอบความรู้ความสามารถครับ ข้อที่ สามสิบ ศูนย์การศึกษาพระราชดำริมีกี่แห่งตอบมีหกแห่งนะครับ ข้อที่ สามสิบเอ็ด การจัดตั้งการเปลี่ยนแปลงหรือว่ายุบเขตอำเภอให้ตราเป็นตอบพระราชกฤษฎีกาครับ ข้อ สามสิบสอง ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ตอบชี้แจงตักเตือนราชการส่วนท้องถิ่นครับ ข้อ สามสิบสาม สวอต อักษร ดับเบิลยู หมายถึงอะไรตอบจุดอ่อนครับ ข้อ สามสิบสี่ เศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงข้อใดตอบความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันครับ ข้อ สามสิบห้า ข้อใดไม่ใช่การสำรวจข้อมูลตอบแม่ให้หนูนาไปตลาดครับ ข้อ สามสิบหก แผนพัฒนาท้องถิ่นแก้ไขเพิ่มเติมตรงกับฉบับที่เท่าใดพศใดตอบฉบับที่สามตรงกับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ ข้อ สามสิบเจ็ด ข้อใดคือข้าราชการพลเรือนตอบเลขาธิการครม.ครับ ข้อ สามสิบแปด เมื่อมีเหตุทุจริตผู้ตรวจสอบภายในมีหน้าที่ตามข้อใดตอบที่ปรึกษาครับ ข้อ สามสิบเก้า ใครไม่มีหน้าที่ไกล่เกลี่ยมันก็จะมีตัวเลือกมาให้นายอำเภอปลัดอัยการผู้บังคับบัญชาตำรวจภาคตอบข้อสี่นะครับ ข้อที่ สี่สิบ ข้อใดไม่ใช่การประมวลผลมันก็จะมีตัวเลือกมาให้เท่าที่พี่ๆเขาสอบแล้วก็จำแนวข้อสอบมาได้มันก็จะมีตัวเลือก มันก็จะมีตัวเลือกข้อหนึ่งการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ข้อสองประมวลผลด้วยมือข้อสามประมวลผลด้วยสิ่งมีชีวิตตอบประมวลผลด้วยสิ่งมีชีวิตครับข้อที่ สี่สิบเอ็ด ข้อใดเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการบัญชีตอบจำนวนสินค้าคงเหลือครับข้อ สี่สิบสอง คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รัฐมนตรีท่านใดตรวจสอบคดีดิไอคอนตอบจิราพรนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับข้อ สี่สิบสาม สำนักงานคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกสังกัดหน่วยงานใดตอบสำนักนายกรัฐมนตรีครับข้อ สี่สิบสี่ สวอต ตัว เอส หมายถึงข้อใดตอบจุดแข็งครับข้อ สี่สิบห้า สวอต ตัว ดับเบิลยู หมายถึงข้อใดตอบจุดอ่อนครับข้อ สี่สิบหก สวอต ถึงข้อใดตอบโอกาสครับข้อ สี่สิบเจ็ด สวอต ตัว ที หมายถึงอะไรตอบวิกฤตครับ ข้อ สี่สิบแปด การสอบการทดสอบความรู้สัมภาษณ์เป็นการใช้วิธีใดตอบการสรรหาครับ ข้อ สี่สิบเก้า การเก็บข้อมูลเพื่อป้องกันการสูญหายเรียกว่าอะไรตอบการสำรองข้อมูลครับ ข้อ ห้าสิบ ผู้บริหารที่มีคุณธรรมจริยธรรมตรงกับหลักการใดตอบสภาพแวดล้อมองค์กรครับ ข้อ ห้าสิบเอ็ด สวอต ตัว ที คือข้อใดตอบข้อตอบวิกฤตตรงนี้มีข้อสอบซ้ำนะครับพี่ๆเขาอาจจะจำมาผิดไม่เป็นไรครับเป็นการแบ่งปันกันครับไม่ต้องดราม่าครับมีคนทำให้ดูเอาไปศึกษาโคตรดีเลยนะครับไม่ต้องเยอะ ห้าสิบสอง การควบคุมข้อมูลภายในทำด้วยวิธีใดตอบการออกระเบียบครับ ข้อ ห้าสิบสาม ใครเป็นผู้แต่งตั้งผู้ตรวจสอบภายในมันก็จะมีตัวเลือกที่พวกพี่ๆเขาจำมาได้นะครับกอไก่คณะกรรมการบริษัทขอไข่คณะกรรมการผู้จัดการบริษัทคอควายตลาดหลักทรัพย์ตอบข้อกอไก่นะครับ ข้อ ห้าสิบสี่ ความเสี่ยงการควบคุมภายในเกิดจากอะไรตอบผู้บริหารข้ามขั้นตอนครับ ข้อ ห้าสิบหก นักวิเคราะห์ระบบไม่ชำนาญในเรื่องใดตอบด้านเทคนิคครับ ข้อ ห้าสิบเจ็ด เศรษฐกิจพอเพียงพูดถึงครั้งแรกในช่วงใดตอบวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ ครับ ข้อ ห้าสิบแปด ข้อใดไม่ใช่นักการบริหารตอบผู้จัดการตกปลาครับ ข้อ ห้าสิบเก้า เศรษฐกิจพอเพียงเริ่มต้นมาจากสิ่งใดตอบแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรครับ ข้อ หกสิบ โคโซคือข้อใดตอบการประเมินตนเองครับ ข้อ หกสิบเอ็ด เพราะเศรษฐกิจแบบใดในหลวงจึงต้องมาพูดถึงเศรษฐกิจแบบพอเพียงตอบทุนนิยมครับ ข้อ หกสิบสอง ผู้ใดเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการบริหารความเสี่ยงตอบคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงครับ ข้อ หกสิบสาม แผนกลยุทธ์เทียบได้กับแผนอะไรตอบแผนแม่บทครับ ข้อ หกสิบสี่ องค์ประกอบของระบบการติดตามประเมินผลคือข้อใดตอบ Input Process Output Goal ครับ ข้อ หกสิบห้า การกำหนดหน้าที่ในองค์กรคือข้อใดตอบวัตถุประสงค์ขององค์กรครับ ข้อ หกสิบหก ผู้นำที่ปล่อยให้ทีมงานมีอิสระอย่างเต็มที่เรียกผู้นำแบบนี้ว่าเป็นผู้นำแบบใดตอบเสรีนิยมครับ ข้อ หกสิบเจ็ด ผู้มีบทบาทสำคัญในการรื้อระบบคือผู้ใดตอบผู้บริหารครับ